ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อในประจำวันที่ สาม นี้นะครับ รวมทั้งศบคเนี่ยเขาเตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีประกาศใช้มาตรการควบคุมแบบเข้มข้นนะครับในพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีจังหวัดใดบ้างนะครับพร้อมทั้งได้กำหนดมาตรการ แปด มาตรการเข้มข้นในพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดด้วยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ โดยล่าสุดวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีการแถลงเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับว่า พบผู้ติดเชื้อวันนี้น่ะสามร้อยสิบห้า รายนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายด้วยกันนะครับนี้นะครับจากการประชุมของศบค และ การประชุมศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์ฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขหรือสปคสทได้มีความเห็นร่วมกันนะครับในการที่จะกำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงใน ยี่สิบแปด จังหวัดด้วยกันนะครับได้แก่จังหวัดตาก นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครนายก กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ จันทบุรี ชลบุรี ตราด ระยอง ชุมพร ระนอง และกรุงเทพมหานครนะครับ โดย จะประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงใน ยี่สิบแปด จังหวัดเหล่านี้นะครับ โดยทางศบคเนี่ยเขาเตรียมเสนอให้นายกรัฐมนตรีลงนามนะครับ และกำหนดมาตรการ แปด ข้อด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือการห้ามใช้อาคารสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค การห้ามใช้อาคารสถานที่โรงเรียน สถาบันการศึกษาทุกประเภทที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง ยี่สิบแปด จังหวัด เป็นพื้นที่จังหวัดที่พบผู้ป่วยจำนวนมาก และจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามใช้เลยนะครับใน ยี่สิบแปด จังหวัดนี้ สอง ห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการควบคุมโรค เช่น การจัดประชุมสัมมนา จัดเลี้ยง การแจกอาหาร หรือสิ่งของต่างๆ เว้นแต่เป็นการดำเนินงานโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ เช่น การจัดงานแต่งงานก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนั้นๆ และต้องมีมาตรการทางสาธารณสุขรองรับด้วย ให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพโดยคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพหรือผู้ว่าราชการจังหวัดโดยคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำหนดหลักเกณฑ์พิจารณาอนุญาตของพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ความรับผิดชอบซึ่งจังหวัดจะประกาศมาตรการเข้มกว่าเดิมได้แต่จะอ่อนกว่าไม่ได้นะครับต่อมาในข้อที่สามการปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพิจารณาสั่งปิดสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดงได้นะครับข้อสี่ในเขตพื้นที่สีแดงให้สถานที่กิจการหรือการทำกิจกรรมดังต่อไปนี้เปิดดำเนินการภายใต้เงื่อนไขเงื่อนเวลาการจัดระบบและระเบียบต่างๆที่กำหนด วงเล็บหนึ่งการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มให้จัดระเบียบการเข้าใช้บริการจำนวนผู้นั่งบริโภคในร้านการจัดสถานที่ให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติและมาตรการป้องกันโรคที่ราชการกำหนดโดยอาจจะให้เป็นลักษณะของการนำกลับไปบริโภคที่อื่นวงเล็บสองการจำหน่ายสุราสำหรับร้านอาหารสถานที่ซึ่งจำหน่ายสุราห้ามบริโภคสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน ห้า ห้างสรรพสินค้ายังเปิดทำการได้ตามปกติส่วนคำสั่งปิดหรือเปิดก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดในการสั่งเปิดหรือปิดในสถานที่ต่างๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ได้กำหนดนะครับ ต่อมาในข้อหกการตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัดให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจและคัดกรองโดยใช้เส้นทางคมนาคมข้ามเขตพื้นที่จังหวัดโดยเฉพาะการเดินทางของบุคคลจากพื้นที่สีแดงให้ดำเนินการตามมาตรการที่ศบคกำหนดโดยพิจารณาถึงความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่และต้องไม่ก่อความเดือดร้อนแก่ประชาชนเกินสมควรแก่เหตุ ต่อมาในข้อที่เจ็ดการทำงานที่บ้าน work from home สลับเหลื่อมเวลาในการทำงาน แปด ให้คณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลายข้อบังคับการใช้มาตรการป้องกันและยับยั้งเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่ออนุญาตให้ผ่อนคลายหรือกระชับมาตรการที่บังคับใช้กับสถานที่กิจการหรือกิจกรรมเพิ่มเติมได้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่เห็นสมควรและนี่ก็คือในแปดมาตรการเข้มข้นนะครับที่ก็เตรียมนำเสนอนายกรัฐมนตรีลงนามนะครับแล้วก็จะประกาศออกมาในวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรการที่เขากำหนดไว้จะใช้ในพื้นที่สีแดงยี่สิบแปดจังหวัดนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และมาตรการต่างๆจากภาครัฐกันต่อในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ